รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เชฟจาดีมาแล้วค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Cooking Diary ชุดอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ รายการที่จะแนะนำอาชีพเสริมลงทุนน้อย จะทำเป็นอาชีพเสริมจากงานประจำหรือใครอยากจะทำเป็นอาชีพหลักจริงๆเลยก็ได้ค่ะ วันนี้มาที่เมนูสตรีทฟู้ดของญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือเครปญี่ปุ่นนั่นเอง ที่เราเห็นขายกันอยู่ที่ฮาราจูกุเป็นกรวยแล้วก็เดินทานกันเก๋ๆน่ารักน่ารักราคาแพงมาก แต่น้องอร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะจะสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเราค่ะ เพราะว่าทำออกมาน่ารักเก๋ไม่ซ้ำใครเลยล่ะ อยากรู้แล้วไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะ มาดูที่ส่วนผสมกันค่ะ หลักๆเลยจะเป็นตัวแป้งญี่ปุ่นของเราจะเป็นโซนนี้ค่ะ โซนอีกโซนหนึ่งด้านนี้ จะเป็นโซนตกแต่ง ใครอยากทำเป็นโซนช็อกโกแลตก็ได้ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นผลไม้ หรือของคาวก็ได้เหมือนกันนะคะ มาที่ส่วนของแป้งกัน จะมีเนยค่ะ วันนี้จะดีใช้เป็นเนยเค็มอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต้มกัน เนยเค็มอันนี้ค่ะสำคัญมากเลย แป้งเครปญี่ปุ่นส่วนผสมจะมีไม่เยอะเลยค่ะ ถ้าใช้เป็นเนยแท้จะหอมมากเลย แต่ว่าต้นทุนการทำก็จะแพงขึ้นค่ะ นมสดรสจืดค่ะ เป็นอุณหภูมิห้องธรรมดาได้เลย ไข่ไก่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หมดแล้วส่วนของแป้งมีเท่านี้เอง มาในส่วนของการตกแต่งค่ะ วันนี้จะดีจะตกแต่งเป็นน้องอัลปาก้าน่ารักน่ารัก เพราะฉะนั้นจะดีจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ส่วนช็อกโกแลตด้านนี้จะดีจะเอาไว้ทำเป็นในตัวของปากเขาในตัวของหูเขาค่ะ แล้วก็โบน่ารักน่ารักให้กับเขา ส่วนสุดท้ายค่ะ อันนี้จะดีอยากจะทาขนมของเราให้เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะ วิธีทำค่ะอย่างแรกเราจะต้องเอานมสดรสจืดของเราเนี่ยแหละใส่หม้อแล้วก็ต้มเขาไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นเนยค่ะ เนยเค็มเพราะว่าวันนี้จะดีไม่ได้ใส่เกลือ แต่ถ้าใครใช้เป็นเนยจืด ใช้เป็นเกลือใส่หนึ่งหยิบมือให้เพิ่มให้จะดีได้นะคะ จะได้เค็มกลมกล่อมค่ะ เราจะเอาส่วนนี้ไปต้มเพื่อให้ตอนผสมเข้ากันง่าย แล้วแป้งเครปของเราจะนุ่มจะดึงกว่าการที่เราไม่ต้มนมค่ะ แล้วก็รสชาติจะเข้มข้นขึ้นด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวขอจัดพื้นที่แล้วก็ต้มก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะจะดีใช้เป็นเตาแล้วก็เปิดไฟ ตอนนี้จะดีเปิดเป็นไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ต้มนมให้เดือดเลย แล้วก็ปรับมาเป็นไฟกลาง คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราต้องอยู่หน้าเตาตลอดเพราะว่านมค่ะ พอเดือดเขาจะฟูขึ้นเร็วมาก จะดีเคยล้นเตาไปหลายทีแล้ว เพราะฉะนั้นยืนคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะตัวเนยละลายหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเห็นว่าข้างๆเนี่ยเริ่มมีฟองๆแล้ว คือใกล้แล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวค่ะ ก็จะเดือดแล้ว ปุ้งๆเห็นปุ้งๆไหมปุ้งๆไหมพอปุ้งๆตอนนี้ปิดแก๊สเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะล้นอย่างรวดเร็วเลย มาแล้วจะพักตัวนี้ค่ะ จนกว่าจะเย็นเป็นอุณหภูมิห้องเลย ถ้าห้องเปิดแอร์ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ เขาก็จะเย็นแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นอุณหภูมิปกติเนี่ยอาจจะพักจนถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างพักเดี๋ยวเราไปทำตัวตกแต่งกันค่ะ ทำส่วนตกแต่งกันค่ะ จะดีจะละลาย white choc แบบนี้เพื่อจะเอามาเป็นวาดเป็นหูเขา เป็นมือ เป็นปาก ทำเป็นโบเขาค่ะ แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบนะคะ วันนี้จะดีทำเป็นอัลปาก้า วิธีการละลายช็อกโกแลตมีหลายอย่างมากเลย แต่ที่จะดีชอบใช้คือใช้เป็นน้ำร้อนค่ะ น้องจะใช้ง่ายสะดวกไม่ต้องตั้งเตาค่ะ น้ำร้อนเดือดๆเลยนะคะ ใส่ลงไปที่ชามแรก อย่าให้น้ำร้อนเดือดมาจนถึงตัวก้น ไม่อย่างนั้นจะเป็นอุณหภูมิที่ร้อนเกินค่ะ เปิดฝาแล้วก็ใส่ตัวไวท์ช็อกโกแลตได้เลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ พักให้เขาละลาย เดี๋ยวขอให้ละลายก่อนนะคะ ช็อกโกแลตเนียนกริบแล้วค่ะ นี่แบบนี้ใช้ได้แล้ว จะนำมาใช้วาดเลย เป็นถุงกระดาษเพื่อพับก็ได้นะคะ บางคนใช้เป็นกระดาษที่พับเองเป็นกรวยแบบนั้นก็ได้ หรือว่าจะใช้ถุงเป็นถุงบีบครีมเหมือนของจาดีวันนี้เลยก็ได้ค่ะ จาดีใช้ถุงบีบครีมตัดให้เล็กหน่อยแล้วก็ตักช็อกโกแลตใส่เลย ใครอยากผสมสีทำอะไรเป็นไอเดียสร้างอาชีพได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ พับ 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 แล้วก็ปิด ใช้กรรไกรค่ะ ตัดปลาย แล้วก็มาวาดเป็นส่วนตกแต่งกันว่าใครอยากจะวาดเป็นส่วนตกแต่งอะไรบ้าง ของจะดีวาดเป็นหูอัลปาก้ากันนะ วาดอะค่ะ สามารถวาดบนกระดาษไขได้ หรือว่าจะใช้เป็นแผ่นรองก็ได้ วาดแล้วนะ ถ้าใครที่ยังไม่ถนัดสามารถทำเป็นลายมาวาดล่วงหน้าก่อนได้ เอาลายรองข้างล่างปริ้นมาได้ ของจะดีทำหูค่ะ น้องง่าย เป็นแค่คล้ายๆเหมือนหยด แล้วก็มีแค่แบบอย่างนี้เอง ใครอยากจะหูเล็กหูใหญ่ได้เลยนะ ของจะดีเป็นหูสองอัน หรือว่าใครอยากจะเป็นหูใหญ่ขึ้นมา น้องจะง่ายมากเท่านี้เลย โอเค ขอวาดหูอัลปาก้าให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปที่มือน้องอัลปาก้ากัน อืม จะดีวาดไว้หลายขนาดเลย โอเค หูพอแล้วค่ะ เอาเท่านี้ค่ะ ต่อไปตรงปากของเขา แล้วก็ตรงมือของเขาค่ะ เอามือก่อนละกัน มือเป็นแค่กลมๆเลย นี่ดัดๆแค่นี้เลยกลมๆ โอเค มือได้แล้วค่ะ คราวนี้ปากหนึ่งตัวก็จะมีแค่ปากอันเดียว เพราะฉะนั้นปากไม่ต้องเยอะได้ ปากของเขาเหมือนมือเลยแต่ว่าใหญ่ขึ้นมา นี่ คราวนี้ค่ะ จะเดี่ยววาดตัวที่เป็นสีครีมเรียบร้อยแล้ว จะใช้ตัวช็อกโกแลตเนี้ยแหละ เอามาทำโบกัน โบของจะดีวันนี้จะดีทำเป็นสีชมพูนะคะ ช็อกโกแลตที่เหลือตรงนี้อย่าทิ้งนะ เสียดาย เราสามารถรูดกลับไป เพราะตอนนี้น้องยังเหลวอยู่ ฟืบ หลายบาทเหมือนกันนะที่ติดถุงเมื่อกี้ออกมาเยอะเหมือนกันนะ หมดเกลี้ยงแบบนี้ค่ะ คราวนี้มาดูตัวนี้กัน จะดีมีเป็นพิมพ์ซิลิโคนค่ะ เป็นรูปโบสำเร็จเลย เราจะได้ไม่ต้องวาดเองแล้วน้องสวย เอาไว้บนถาดแบบนี้ สีชมพูเป็นสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็หยดลงมาเลยนะ หนึ่งหยด ปึ๊บ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองดูค่ะว่าเราชอบที่สีเท่านี้ไหม เราค่อยไปเพิ่ม ถ้าเราเพิ่มเข้มตั้งแต่แรกจะแก้ยากมากเลย นี่แหละสีชมพูที่จะดีมองหา คือสีพาสเทลแบบนี้เลย ถ้าใครที่ถนัดแล้วสามารถใช้ช้อนตักแล้วหยดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ แนะนำเป็นถุงเหมือนเดิมค่ะ จะได้ไม่เลอะเทอะ ก็ใส่ถุงบีบได้เลย โอเค ก็ปิดปากถุง ที่จริงอะค่ะ ตัวแต่งหน้าทั้งหมดเนี้ยสามารถหาซื้อได้นะ ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่เขาจะมีแบบว่าที่เป็นสำเร็จเลยรูปโบที่ปั้นจากฟองดองหรือว่าเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะ แล้วก็บีบลงไปบนโม บนโมจะดีไม่ได้ทาเนย ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าตัวช็อกโกแลตกับซิลิโคนเขาไม่ติดกันอยู่แล้ว บีบลงไปได้เลย โอเค ในโมหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ จะแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่าบางตัวจะดีอยากให้หูอัลปาก้าเขามีแซมแซมชมพู เพราะเรามีสีชมพูอยู่แล้ว เราก็สามารถวาดหูเขาตอนนี้ไว้ช็อกโกแลตที่เราทำอะค่ะ เขาเริ่มเซ็ตตัวแล้ว เริ่มหนึบๆแล้ว เราวาดได้ แต่ถ้าเป็นตอนแรกถ้าวาดทับไปเลยอะค่ะ ช็อกโกแลตเขาจะจมลงไปไม่เป็นอีกหนึ่ง layer เดี๋ยวจะดีวาดให้ดู อันนี้นะ นี่ไง จะเห็นว่าเขานูนอีกหนึ่ง layer จะทำให้เขาน่ารักขึ้น ดูเป็นอัลปาก้า ทรี ดี ขึ้น วาดทุกอันหรือว่าบางอันใครไม่อยากจะมีลายก็ได้ กับตรงจมูกเขาค่ะ แล้วก็ปากจะดีจะเขียนแล้วก็วาดด้วยสีน้ำตาล แต่ว่ามีชมพูอยู่แล้ว ขอจมูกบางอันเป็นสีชมพูนะ น้องจะได้น่ารัก โอเค เท่านี้ค่ะ คราวนี้ก็เหลือตรงปากและ เดี๋ยวขอไปทำสีน้ำตาลมาใส่ถุงนะคะ แล้วก็มาวาดปากกันค่ะ อันนี้ค่ะเป็นช็อกโกแลตที่ละลายค่ะ ใส่ถุงเหมือนเดิมเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาวาดกัน ตัดข้างบนเล็กๆหน่อยนะคะ วาดปากยิ้มเขา โอเค หรือทำจมูกแล้วก็ปาก กับถ้าใครอยากใช้ช็อกโกแลตอันเนี้ยค่ะ ทำตาด้วยก็ได้นะ หรือว่าจะซื้อตาสำเร็จที่เป็นเกล็ดน้ำตาลก็มีขายเลย ถ้าสมมติเป็นตาที่วาดเองก็สมมติว่าจะดีใช้อันนี้เลยละกัน แล้วก็จิ้มเป็นตาเขาเลย ง่ายมากตา ก็จุดไปตรงกลาง ปึ๊บ แบบนี้เป็นตาเลยก็ได้นะคะ หรือว่าหาซื้อตาสำเร็จได้เลย เกล็ดน้ำตาลมีตาเยอะแยะเลยค่ะ คราวนี้ตรงนี้จะดีจะวาดจมูกต่อ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตัวช็อกโกแลตอันนี้ค่ะ พักเอาไว้ปกติที่เป็นอุณหภูมิห้องที่เปิดแอร์ก็ได้ หรือใครอยากจะเซตในตู้เย็นก็ได้ เรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวไปผสมแป้งกันต่อค่ะ ตัวเนยตอนนี้เย็นได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ พักเนยกับนมจนเขาเป็นอุณหภูมิห้องแล้ว ลองจับดูนะคะ ไม่ร้อนนะ เพราะว่าถ้าร้อนนะคะ ตัวไข่ไก่เขาจะสุก และถ้าไข่ไก่สุกตอนเอามาทำอะค่ะ จะทำไม่ได้นะ ขึ้นรูปเครปไม่ได้เรียบร้อยค่ะ ไข่ไก่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ จะดีวันนี้ใช้ไข่ไก่เป็นเบอร์หนึ่งนะ แล้วก็ ตอกลงไปได้เลย ไข่ไก่ตอนเลือกอะค่ะ ซื้อเป็นไข่ไก่สดบอกแม่ค้านะ ขอเป็นสดกับเป็นใหม่ เพราะตอนทำเครปอะค่ะ แป้งเครปเราจะนุ่มกว่า ถ้าไข่ยิ่งเก่าเครปเราจะด้านค่ะ ได้ไข่แล้วเราก็ตีไข่กัน เครปญี่ปุ่นของที่ญี่ปุ่นเลยจริงๆอะค่ะ เขาจะเป็นเนื้อแป้งที่นุ่มๆเหนียวๆ แต่ถ้าเป็นเครปของบ้านเราที่เป็นเครปญี่ปุ่นนะคะ จะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นเครปกรอบ อันนั้นคนละสูตรนะ ไม่สามารถใช้แป้งตัวนี้เอาไปทำให้กรอบได้ค่ะ ส่วนผสมจะต่างกันค่ะ ไข่คนนิดเดียวพอแตกค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลทรายลงไปเลย ทั้งหมด คนให้ตัวน้ำตาลทรายกับตัวไข่เขาเข้ากันนิดหน่อย แต่ไม่ต้องตีฟูนะคะ ถ้าใครทำน้อยๆเหมือนของจาดี หรือว่าคูณสองจากจาดีอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องได้เลย ใช้มือได้เลย แต่ใครที่เริ่มทำไข่เป็นสิบฟองแล้ว หรือสิบฟองขึ้นไปค่ะ ใช้เป็นเครื่องสปีดได้เลย ตอนนี้ตัวน้ำตาลกับตัวไข่เข้ากันแล้ว จาดีเอาเท่านี้พอเลยนะ ไม่ต้องมากกว่านี้ เนยค่ะ กับนมค่ะ ที่ละลายจนเป็นอุณหภูมิห้องแล้ว ค่อยๆเทใส่นะคะ เทใส่แล้วก็คน เทใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ตอนนี้กลิ่นเนยหอมมากเลย ตอนที่เราทานเครปญี่ปุ่น เครปเขาถึงหนึบๆแล้วหอมๆ ส่วนผสมมีแค่นี้ โอเค เหลือส่วนผสมที่เป็นแป้งแล้วค่ะ แป้งอเนกประสงค์ของเราจะดีจะร่อนด้วยนะคะ ตักแป้งแล้วก็ร่อนกัน การร่อนแป้งค่ะ หนึ่งเลยคือจะทำให้เนื้อขนมของเราเบาขึ้น ตอนที่ทำเครปจะรู้สึกเลยว่าแป้งเราไม่ได้หนัก แป้งเราเบา กับสองเลยค่ะ ตัวที่เป็นเศษผงที่อยู่ในแป้ง หรือบางทีแป้งเก็บเก่าอาจจะมีแมลงได้ จะแยกสิ่งที่ไม่ต้องการตัวนั้นออกไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง คนให้เข้ากัน เดี๋ยวจะเห็นค่ะว่าเขาจะยังมีเป็นแป้งเม็ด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 เหลือ อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก่อนได้เลย เพราะว่าเราจะมากรองตอนสุดท้ายได้เลย นี่คนๆจะดีจะคนเป็นพอที่เท่านี้แล้ว จะเห็นนี่ยังเหลืออยู่ที่ลอยๆเนี่ยค่ะ ไม่เยอะและนิดหน่อยเห็นเป็นจุ๋ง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 อยู่ตรงนี้ค่ะ วิธีก็คือกรองเลย จะมีตะแกรงกรองค่ะ แล้วก็เทน้องลง แล้วตอนนี้ค่ะ นี่ไงเห็นเป็นไตๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย จะต้องบี้จนเข้าไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่านี่คือแป้งในอัตราส่วนที่เราตวงเอาไว้ ไม่งั้นเนื้อของเครปเราจะเหลวเกินไปค่ะ กลิ่นเนยหอมๆแล้วนี่ตรงนี้ส่วนผสมสำคัญเลยหลายคนพอกรองแบบนี้แล้วทิ้งเนื้อแป้งอะค่ะ จะไม่ได้แป้งตามอัตราส่วน บี้ลงไปนะ นี่บี้ปุ๊บเขาก็ไหลลงไปหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ไหลเดี๋ยวมาดูที่ตรงก้นตะแกรงกันอีกทีนึง นี่จะเห็นเป็นแบบนี้ จะดียกให้ดูฟึบฟึบฟึบเคาะนี่ จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆฟลืดเขาออกไปวิธีของจะดีก็คือการปาดกับโถแบบนี้เลย นี่ แป้งเขาก็จะไหลลงไปละ ปาดนี่แหละ นิดๆหน่อยๆค่ะ เทคนิคไม่อย่างนั้นแป้งของเราอะค่ะ จะไม่ได้ตามสูตร หมดแล้วเท่านี้เลยสิ่งที่เราต้องการ เราจะนำแป้งตัวนี้ค่ะ เซตพักในตู้เย็นอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราค่อยขึ้นรูปกันขออนุญาตแลบน้อง แล้วก็พักในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวกลับมาขึ้นรูปกันนะจ๊ะโอเค ปึ๊บ ปั๊บ มาดูที่วิปครีมกันค่ะ วันนี้ค่ะจะดีใช้เป็นวิปครีม non-dairy ค่ะ จะตีได้ขึ้นฟูง่ายแล้วก็ขึ้นฟูนานกับอุณหภูมิเมื่อเรา แล้วก็ตีให้ยอดเขาเนี่ยเรียกว่าแข็งกลางมากกว่าอ่อนนิดนึงค่ะ แต่ไม่ถึงแข็งโก๊กนะ ป้า โอเค ของจะดีได้แล้ว คือตั้งยอด เกินจากอ่อนมาค่ะ น้องจะไม่ผิวไหวและเห็นยอดเขา แบบนี้ล่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มทำตัวเครปขึ้นรูปกัน สวยงามค่ะ ตอนนี้ค่ะจะดีพักแป้งไว้ได้ที่แล้ว มีกระบวยค่ะ แล้วก็มีกระทะคราวนี้ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเราพร้อมแล้ว เครปร่อนแบบนี้ก็ยังต้องใช้เนยค่ะ เป็นเนยธรรมดาได้เลยที่เราใช้ทำขนมเนี่ยแหละ แล้วก็ทาที่เตา ตอนเปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดไฟแล้วก็ทาเป็นเนย ใครเป็นเนยเค็มเนยจืดได้ หรือว่าเพื่อการลดต้นทุนเราสามารถใช้เป็นมาการีนทาได้นะคะ ทั่วเตาแล้ว ตักกระบวยมาหนึ่งกระบวยแบบนี้ ไปแล้วนะ ลงเลย ลงแล้วก็กลิ้ง กลิ้งให้ทั่วๆได้เลยค่ะ แผ่นแป้งเราจะได้บางๆ อ่า โอเค ให้น้องทั่วๆ เห็นเริ่มปุดๆแล้ว เริ่มสุกแล้วค่ะ จะให้เขาปุดสุกให้หมดเลย ใครที่เป็นมือใหม่แผ่นแรกทำยังไม่สวยไม่ต้องตกใจเลยนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ ว่าจะเนี่ยก็ทำมาเยอะหลายก้อนแล้วมันก็จะแบบว่าจะยังจะได้อยู่ ถ้าบวมอะค่ะก็แปลว่าสุกแล้ว จะคว่ำลงไปในแผ่นกันติดหรือว่าใครที่ใช้เป็นกระดาษไขรองก็ได้นะคะ แล้วก็คว่ำน้องเลยนะ หนึ่ง สอง ฟึบ นี่เหมือนเครปญี่ปุ่นแล้วมะ แล้วก็แบบนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลย ถ้าลูกค้าสั่งเยอะลูกค้าอะไรเราสามารถนี่ได้เลย ตัวนี้ค่ะเราจะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นนิดนึง ขออนุญาตทำแผ่นที่สองนะคะ ทาเนยนะ อ่า คราวนี้ก็อีกมือหนึ่งคนแป้ง หลังจากนั้นเราจะเอาแป้งตัวนี้แหละ เทเข้ามาเลยนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปที่เตาได้เลยค่ะ ใช้เป็นแก๊สไฟไฟอ่อนเลยนะ ป่องน้องป่อง โอเค จะดีจะทำแค่สองแผ่นก่อน สุกแล้ว สวยแล้ว แป้งเขาจะไม่ติดกันเองด้วยนะ สูตรเนี้ย บางสูตรเขาจะติดกัน เราก็คว่ำเหมือนกันได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าให้คว่ำไปทับกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจะแกะยาก เราก็คว่ำแบบตะแคงเขานิดนึง นี่ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะไม่เหมือนเครปญี่ปุ่นทั่วไปธรรมดา ถ้าเป็นธรรมดาก็ขึ้นรูปได้เลย แต่วันนี้เราจะทำเป็นน้องอัลปาก้า ทรี ดี เพราะฉะนั้นจะทำแป้งในสองรอบค่ะ รอบแรกทำเป็นน้องอัลปาก้าก่อน พักเอาไว้ แล้วค่อยทำแป้งตัวเครปอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำอัลปาก้ากัน ขอให้น้องเย็นขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็แผ่นแป้งของเรา อันนี้ค่ะ จะใช้เป็นเหมือนขนมขาไก่ของจาดีก็ได้ หรือว่าใครจะใช้เป็นขนมแท่งๆ เหมือนอารมณ์ป๊อกกี้หรืออะไรต่างๆ เคลือบช็อกโกแลตหรืออะไรได้ตามชอบเลยนะคะ ขอเป็นขนมที่เป็นแท่งยาวๆ จะได้กัดทานได้แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ คราวนี้มาที่แป้งของเรา แป้งของเราจะนิ่มและเบามากเลยนะ หยิบหนึ่งชิ้นมาแล้วก็ครีมที่เราตีเมื่อกี้ค่ะ บีบลงไปได้เลย ฟาบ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 ให้น้องเป็นน้องอัลปาก้า ฟึบ แล้วก็วางแท่งไม้ของเรา ฟึบ คราวนี้ก็พับม้วนน้องได้เลยค่ะ นี่ที่จะดีบอกว่าแป้งสองชิ้นเขาจะไม่ติดกัน จะดีวางทับเอาไว้นะ แล้วก็แค่ยกออกมาไม่ติด แล้วก็พับน้อง แล้วก็ม้วนเลย ฟึบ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  หัวอัลปาก้าของเราได้แล้ว ที่บอกว่าบีบครีมอะค่ะ ตรงครีมเขาว่าให้เป็นหนักๆ เพราะแบบนี้แหละเราต้องขึ้นรูปเป็น ทรี ดี ค่ะ ขอทำอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ เหมือนกันเลย บีบครีม ฟับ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  แล้วก็หยิบน้อง วาง พับครึ่ง ปึ๊บ อ่ ปากกามาแล้ว ก็ม้วนน้อง ฟึบ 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 เสร็จเรียบร้อยค่ะ คราวนี้เราก็พร้อมที่จะทำเครปแล้วก็ส่งลูกค้าแล้วล่ะ โอเค ไปทำเครปกัน พักน้องไว้ สุกแล้วค่ะ คว่ำลงแล้วนะ หนึ่ง สอง ไป ปุ๊ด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 ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว จะดีจะคว่ำน้องลงเลย เออ เนี่ยแหละ จะดีอยากให้มีสีขึ้นนิดนึง โอเค ตอนนี้ค่ะ พักให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูช็อกโกแลตของเราที่ทำเอาไว้กันนะ ตอนนี้ค่ะ ช็อกโกแลตก็เซตได้ที่แล้วค่ะ เซตในตู้เย็นได้เลยนะ แล้วก็แกะออกมาเป็นชิ้นๆ เนี่ยแบบนี้เขาจะแกะง่าย ออกมาเป็นโบแบบนี้เลย ทำง่ายมากเลยค่ะ ตามพิมพ์เลย ใครอยากจะได้เป็นรูปดอกไม้ รูปดาว รูปหัวใจ ได้หมดเลยค่ะ โอเค ตรงนี้เหมือนกันได้หมดเลยนะคะ บนแผ่นนี้น้องสามารถแกะเป็นชิ้นๆได้หมดเลย จะดีติดเอาไว้อย่างนี้แหละ เอาน้องไว้ อันนี้ระวางไว้นี่ จะมาขึ้นรูปแล้ว ของเสร็จหมดแล้วค่ะ เครปค่ะ ก็อยู่ที่รสชาติว่าใครชอบเป็นรสชาติไหน ใครจะทำเป็นผลไม้ ใครจะทำเป็นกล้วย ของจาดีวันนี้ใช้เป็นช็อกโกแลตนูเทลล่า แล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตค่ะ เราก็ทาช็อกโกแลตไปได้เลย ทาช็อกโกแลต แล้วก็บีบครีมกันใส่ช็อกโกแลตซอสหน่อย อันนี้ใครชอบเป็นรสสตรอเบอรี่สามารถใส่เป็นแบบซอสสตรอเบอรี่ได้เลยนะคะ พับครึ่ง ฟึบ แล้วก็ม้วนน้อง โอเค ม้วนน้องแบบนี้ แล้วก็เอาใส่กรวยกัน เอาไว้ตรงนี้ ฟึบ ได้เป็นเครปแบบนี้แล้ว เราสามารถวางน้องเขาไว้ก่อนได้ เอ้ย อ่า โอเค หยิบน้องอัลปาก้าของเราขึ้นมา แล้วก็เสียบลงไปบนเครปตรงกลางได้เลย <laughs> น่ารัก คราวนี้เราบีบขนกันค่ะ ไปแล้วนะ ขน คราวนี้ก็ทำขาของเขากันค่ะ อัลปาก้าจะมีฟืบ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 นี่ ครบแล้วขนของเขาดูออกไหมว่าน้องเป็นอัลปาก้า น้องมันแกะแล้วตอนนี้ค่ะ จะนำส่วนน่ารักน่ารักของน้องมาติดกัน ก็มีตา มีหู มีโบ หรือว่าที่จะดีบอกค่ะ จะมีตาเป็นแบบนี้ เม็ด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  จะดีขออนุญาตใส่หูให้น้องเขาก่อนนะ สีชมพูน่ารักน่ารัก ปึ๊บ ใส่หูน้องเสร็จแล้วใส่ปาก ปากน้อง ใส่มือ มือสองข้างค่ะ อีกข้าง ปึ๊บ เหลือแค่ตาเลย จะเอาเป็นตาที่เราทำเอง หรือว่าจะเป็นตาที่เราซื้อก็ได้นะคะ โอ้ย น่ารักมากเลย มือเราก็ใหญ่ โอ้ย น้องน่ารัก คราวนี้ติดโบอันสุดท้ายกัน เอาละนะ น้องโบมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณต้นทุนกันนะคะ ต้นทุนของจาดีอะค่ะ น้องอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคือค่าแป้งที่จาดีใช้ จาดีซื้อในปริมาณที่น้อยด้วยนะ ใครซื้อแป้งเยอะน้ำตาลเยอะก็จะถูกกว่านี้ ไข่ไก่จาดีก็ซื้อในปริมาณที่น้อยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ต้องบวกค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ อีก หกสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกหกสิบ เป็น สองร้อยสิบ พอ สองร้อยสิบ เนี่ยคือต้นทุนของน้องจริงๆ แล้วจะดีไม่รวมค่าแพ็กเกจนะคะ สองร้อยสิบ บาทได้ทั้งหมด สี่ ตัว สี่ ตัวตกเฉลี่ยแล้วตัวละ ห้าสิบ นิดๆเองค่ะ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าเราจะขายที่ไหน ถ้าเราขายที่ตลาดนัด เราก็แค่คูณสอง ชิ้นละ หนึ่งร้อย หรือว่าคูณ สองจุดห้า ก็น่ารักแล้วค่ะ คราวนี้ถ้าเราขึ้นห้างที่เราเห็นกันฮาราจูกุอ่ะ ชิ้นเนี้ย สามร้อย สี่ร้อย เลยนะที่ซื้อที่ฮาราจูกุ เพราะฉะนั้นน่ะเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากเครปเค้กธรรมดา อันนี้ไม่มีขายแน่นอน เห็นแล้วเริ่มอยากทำขายกันแล้วไหมคะ แล้วเราสามารถทำเป็นนอกจากอัลปาก้ากระต่ายก็น่ารักนะ จะทำเป็นน้องหมาน้องแมวได้หมดเลย ไอเดียนิดหน่อยเพิ่มราคาได้อีกเยอะเลยค่ะ เมนูเครปญี่ปุ่นค่ะ มาดูที่ส่วนผสมกันค่ะ จะมีเนยค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนยเค็ม นมสดรสจืดค่ะ เป็นอุณหภูมิห้องธรรมดาได้เลย ไข่ไก่เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย ถัดมาค่ะ เป็นวิปปิ้งครีม ส่วนสุดท้ายค่ะ อันนี้อยากจะทาขนมของเราให้เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะ วิธีทำค่ะ อย่างแรกเราจะต้องเอานมสดรสจืดของเราเนี่ยแหละ ต่อไปก็เป็นเนยค่ะ ใส่หม้อแล้วก็ต้มเขาไว้ค่ะ ให้เดือดเลย แล้วเราจะพักเอาไว้ ถัดมาค่ะ ไข่ไก่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ตอกออกมาค่ะ แล้วก็คนนิดเดียวพอแตกค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็คนให้ตัวน้ำตาลทรายกับตัวไข่เขาเข้ากันนิดหน่อย แต่ไม่ต้องตีฟูนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เลย เนยกับนมค่ะ ที่ละลายจนเป็นอุณหภูมิห้องแล้ว ค่อยๆเทใส่นะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน เหลือส่วนผสมที่เป็นแป้งแล้วค่ะ แป้งอเนกประสงค์ของเราจะร่อนด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แค่นี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำแป้งตัวนี้ค่ะ เซตพักในตู้เย็นอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราค่อยขึ้นรูปกัน คราวนี้ค่ะ พักแป้งไว้ได้ที่แล้ว เราจะไปพร้อมทำเครปญี่ปุ่นค่ะ ก็เปิดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ แล้วก็ทาเป็นเนยที่กระทะ หลังจากนั้นเราจะเอาแป้งตัวนี้แหละ เทเข้ามาเลยนะ กิ้งให้ทั่วๆได้เลยค่ะ แผ่นแป้งเราจะได้บางๆ สุกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็พร้อมที่จะทำเครปแล้วก็ตกแต่งเป็นน้องอัลปาก้าน่ารักน่ารัก แล้วก็รสชาติวันนี้ใช้เป็นช็อกโกแลตนูเทลล่าแล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตค่ะ โอ้ยน้องน่ารัก เห็นเราเริ่มอยากทำขายกันแล้วไหมคะหวังว่าจะชอบกันนะคะ เมนูวันนี้ค่ะ เมนูเครปเค้กญี่ปุ่นค่ะ และพบกับจาดีได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ ในรายการ Cooking Diary ชุดอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ